สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ ออมจะพาทุกคนมาลองทำ Prayer Journal นะคะ หรือว่าสมุดอธิษฐาน diy กันนะคะ ทำไม่ยากนะคะ ทำง่ายๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกสิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีแฟ้มนะคะ ซึ่งแล้วแต่ลักษณะที่เราชอบเลยนะคะ อย่างของออมจะเป็นแฟ้มที่เรียกว่าแฟ้มคราฟต์นะคะ ก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ออมมาเขียนเองนะคะคำว่า prayer journal หรือใครบางคนอาจจะอยากวาดรูปนะคะ สวยๆลงไปก็ได้ จะเป็นแฟ้มห่วงแบบนี้นะคะ อันนี้ของออมเป็น หก ห่วงขนาด เอ ห้า นะคะ หรือใครจะชอบขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีกระดาษ refill นะคะที่เราต้องเตรียมนะคะ ซึ่งกระดาษ refill นี้ก็แล้วแต่ชอบเหมือนกันว่าจะเอาลายไหนนะคะ ก็จะมีทั้งสีขาว มีตาราง มีลายจุดแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะมี ตัวคั่นหน้านะคะ ซึ่งจะมีหลายลายนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วก็จะเป็น หมวดหมู่นะคะ ที่เราจะแบ่งอย่างกระดาษ refill เมื่อกี้ออมก็เอาไปปริ้นนะคะ ซึ่งหมวดหมู่นี้ก็แล้วแต่จริงๆนะคะสำหรับออม ออมจะมี template ไว้ข้างหน้านะคะสรรเสริญสารภาพขอบพระคุณทูลขอ จากนั้นออมก็จะมี หมวดหมู่อธิษฐานเผื่อครอบครัวนะคะ แล้วออมก็จะใส่ข้อพระคัมภีร์ไว้ด้วยเพื่อหนุนใจนะคะ หมวดหมู่ของ Ministry นะคะ งานรับใช้ อธิษฐานเผื่อโลกนี้ก็เป็นประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกนะคะ จากนั้นก็ จะมีหมวดหมู่ของการฟังนะคะ ซึ่งเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วเราก็ต้องฟังพระเจ้าด้วยนะคะ ก็ จากนั้นนะคะก็จะมีไส้ในนะคะ ซึ่งไส้ในเนี่ยก็จะเป็นกระดาษ refill เมื่อกี้ออมก็จะเอาไป print pattern มานะคะ ซึ่งออมทำมาจากแอป Canva นะคะ จะมี template ฟรีเยอะแยะเลยทุกคนไปเลือกทำดูได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Daily นะคะ ที่ออมจะใส่คำอธิษฐานลงไป มีวันที่ มีข้อพระคัมภีร์ที่หนุนใจสำหรับวันนี้ แล้วก็ prayer list นะคะ ซึ่งเมื่อพระเจ้าตอบคำอธิษฐานออมก็จะมาติ๊กถูกตามช่องนี้นะคะ ใส่มูดสำหรับวันนี้ลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ในแต่ละหมวดหมู่เนี่ยออมจะมี คำอธิษฐานที่เป็น pattern แบบนี้ แล้วก็ออมก็จะใส่เป็นกระดาษเปล่าไปไว้ด้วยนะคะ สัก คนละครึ่งเพื่อที่บางทีออมอาจจะอยากจดโน้ตหรือว่าอยากจะเขียนอะไรนอกเหนือจากนี้ลงไปนะคะ โอเค แล้วก็ จากนั้นนะคะไส้ในของออมก็จะมีโน้ตด้วยที่ออมจะเอาไว้ใส่ในส่วนสุดท้ายของ prayer journal ของออมนะคะ ก็จะมีเผื่อเราอยากจะโน้ตอะไรลงไปที่เราฟังจากพระเจ้านะคะ มี monthly prayer plan นะคะ อาจจะบางทีอุ๊ยเดือนนี้อยากอธิษฐานแบบ สี่สิบ วันเผื่อคู่พระพรอะไรเงี้ยนะคะ ก็ก็เป็น plan ของเราแล้วแต่ทุกคนเลยสามารถใส่ได้ ออมก็จะมี prayer plan เป็น weekly ด้วยนะคะ แบบวันนี้อยากอธิษฐานเผื่อเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นก็จะมี prayer tracker ด้วยนะคะ ซึ่งจะช่วยสำหรับดูว่านิสัยการอธิษฐานของเรานั้นดีหรือยังก็คือเราได้อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอไหม ก็จะมีแบบ หัวข้อนะคะ แล้วก็จะติ๊กว่าเออวันนี้ได้อธิษฐานเผื่อเรื่องนี้ไปไหมนะคะ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวออมจะมาใส่ให้ดูเลยนะคะ จากนั้นก็เอาทุกอย่างมารวมกัน ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะเริ่มใส่จากหน้าหลังก่อนเลยนะคะ หมวดหมู่สุดท้ายก่อน โอเค ย เย้ หรือใครที่อยากจะใส่ข้อพระคัมภีร์เอาไว้หนุนใจข้างใน ปริ้นข้อคัมภีร์มาไว้ก็ได้ด้วยนะคะ ก็เรามาดูกันนะคะ เมื่อใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างอันนี้ออมก็จะเอาซองมาติดไว้ เผื่อว่าแบบมีหัวข้อฐานอะไรที่พระเจ้าตอบเป็นพิเศษเราอาจจะมาใส่ไว้เพื่อเอาไว้เป็นเหมือนความทรงจำของเรานะคะ ก็เป็นหน้าว่างๆไว้เลยในส่วนแรกที่ออมอยากจะเขียนอะไรก็ได้นะคะ หรืออยากจะวาดรูปลงไปเนาะ ก็หรืออาจจะอยากฐานเผื่อตัวเองก็จะอยู่ในหมวดหมู่นี้ก็ได้นะคะ จากนั้นออมก็จะมี Family นี่ ค่ะ แล้วก็จะมี หน้าเปล่าไว้ข้างหลังนะคะ อืม Ministry นะคะ ก็จะเหมือนกันเลยนะคะ โลกนะคะ อ่า ก็สุดท้ายก็ listen นะคะ อ่า เย้ เสร็จแล้วนะคะ ก็ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เวลาเราจะอธิษฐานเราก็เปิดมานะคะ แล้วก็เราก็แบบดูตามหมวดหมู่ของเรา แล้วก็มันก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่า สิ่งที่เราจะสามารถเก็บไว้ แล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีมากๆนะคะ เอาไว้มาดูว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานอะไรเรา มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเราบ้าง หรือถ้าใครคิดว่าแบบนี้ยังยากไปนะคะ ก็สามารถทำง่ายๆได้ อันนี้เป็นตัวอย่างอันเก่าของออมนะคะ ก็คือจะเป็นสมุดธรรมดาเลยนะคะ แล้วเราก็มาแบบ จดหัวข้ออธิษฐานลงไปนะคะ ตกแต่งตามที่เราชอบนะคะ อย่างนี้ของออมก็ มีหัวข้ออธิษฐานเผื่อครอบครัวนะคะ เผื่อสามีนะคะ ก็สามารถใส่ลงไปได้เหมือนกันนะคะ ยังไงก็วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีชีวิตอธิษฐานที่ตื่นเต้น แล้วก็เกิดผลมากมายเลยนะคะ พระเจ้าอวยพรนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย